ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตอนหยิบมาเป็นไอเทมของ Gucci นะคะ มารีวิวให้ดูกัน วันนี้เป็นรุ่นที่เราไม่เคยเห็นเลยอะแต่ตอนว่ามันใช้ได้น่าจะดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองสะพายดูแล้วคือใช้สะดวกนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Gucci Emily นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อยมีใครเห็นเลย อืม เป็นลาย Gucci ที่แบบว่าสวยนะคะ ชัด ความหนานะคะ ก็คือเขาจุได้เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับไซส์เต็มๆนะคะ ตันแปะไว้ให้ดูตรงนี้เนาะ จะได้เอาไปเทียบกันนะคะ คือสำหรับไซส์เนี้ยโทรศัพท์ใส่ได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สายของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นสายเอาไว้ให้สะพายไหล่นะ แล้วก็ที่ตันชอบของใบนี้ก็คือเขามีตัวสายรองบ่ามาให้ด้วย คือแบบนี้ นี่ แล้วก็ตรงด้านหน้าของเขานะคะ ก็คือจะเป็นวิธีการแบบสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็คือแบบนี้เลย นี่ ด้านหน้าเขาก็จะมีตัวพู่ให้อย่างนี้ด้วย ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเขาจะเป็นรอยกดทับนะคะ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยเขาจะเป็นอะไหล่แล้วก็เขาผูกตัวหนังเอาไว้เป็นพู่แบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้แบบบางทีเวลาเก็บนะคะ ก็ทำให้มันเป็นรอยแบบนี้ได้นะคะ ก็รวมๆคือเขายังสวยนะคะ จะมีตรงนี้ที่เหมือนอะไหล่เขาเหมือนออกซิไดซ์นิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้มันแบบไม่เหมือนข้างนี้อย่างนี้นะคะ ดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นช่องมาให้แบบนี้เลย แล้วเขาก็แบ่งช่องเล็กมาให้ด้วยนะคะ สองช่องด้วยกันฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ เขาจะเป็นช่องยาวนะคะ นี่ยาวแบบนี้เลย จริงๆช่องนี้ตันว่าใส่โทรศัพท์ได้อยู่นะ แล้วก็ใส่ของใส่การ์ดอะไรพวกนี้ได้ค่ะ เขาแบ่งช่องมาให้ดีมากๆเลย ถ้าหากว่าใครอยากจะให้มันเป็นระเบียบมากกว่านี้ก็ลองไปหาซื้อที่จัดระเบียบมาใส่ดูก็ได้นะคะ ก็ตันว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่ใส่ได้เยอะ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาเบามากๆหลักหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ปกติแล้วถ้าเราเห็นแบบเป็น Gucci หน้าตาแบบประมาณอย่างเงี้ยคือแพงกว่านี้แน่นอนนะคะ อืมก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักไปได้ที่ ไลน์ แอท WhiteBrandname นะคะชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ